ช Asia นี่นะคะเขากำลังชูดคนอยู่นะครัได้หมดเมนแล้วค่ะนี้น้องโอมาพี่ๆเลือกกันแล้วนะคะเลือกแล้วโอมาแน่นอนนี่ค่ะน้องโอมานี่กรัตดอยู่ที่นี่ไหมครัมีกระตดอยู่นี่ไหมนไม่ต้องใช้พบกันเลยครับชมิงฮ D นี่นัน d r o like hot ความรักไม่ใชความรักที่อยากจะรักทำไมต้องปสวัสดีค่ะ h everyone. สวัสดีค่ะทุกสวัสดีค่ะ s I m 爹大家好，我是徐明浩。